รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้น้องๆก็กำลังเอาวัสดุจากทะเลอะนะคะ หรือว่าขยะทะเลอะค่ะ มาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานศิลปะค่ะ
ลองกุ้งสดๆดูก่อน
อืม เหมือนกินทะเลเลยค่ะ
<laughs> ได้งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปทานอาหารเช้าริมชายหาดกัน
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดตรังค่ะ แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่เกาะแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งมีชื่อที่น่ารักน่าชังมากค่ะ ชื่อว่าเกาะสุกรนะคะ เป็นเกาะที่มีชื่อเสียงเรื่องของวิวธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตชาวบ้านด้วย จะเป็นยังไงจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ ก่อนที่จะไปเกาะก็ต้องข้ามเรือกันก่อน ท่าเรืออยู่ข้างหลังแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าได้ยินชื่อเกาะสุกรเนี่ยมีใครคิดเหมือนแพทบ้างคะ ตอนแรกที่ได้ยินชื่อเนี่ยแพทก็คิดว่าเกาะสุกรเนี่ยจะต้องเป็นเกาะที่มีหมูเยอะมากๆแน่เลย แต่ว่าความจริงเนี่ยตรงกันข้ามเลยค่ะ เพราะว่าเกาะนี้ไม่มีหมูแม้แต่ตัวเดียว เพราะว่ากันว่าบนเกาะสุกรเนี่ยสมัยก่อนมีสัตว์ป่าอยู่จำนวนมากเลย รวมถึงหมูด้วยเป็นหมูป่านะคะ คราวนี้เนี่ยมีชาวประมงก็เห็นว่าหมูจากบนเกาะเนี่ยว่ายน้ำข้ามจากเกาะสุกรไปไปยังบนชายฝั่งอีกแห่งหนึ่งชาวบ้านเห็นก็เลยเรียกเกาะนั้นนะคะ ว่าเกาะหมูหรือเกาะสุกรนั่นเองค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงนะคะ ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ชาวบ้านที่ตั้งรกรากอยู่เนี่ยเป็นชาวมุสลิมนะคะทำให้บนเกาะเนี่ยไม่มีหมูสักตัวเดียวเลยค่ะ มาถึงเกาะสุกรแล้วนะคะ การเดินทางบนนี้เนี่ยพอขึ้นจากเรือไปปั๊บนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่นี่เลยค่ะ รถซาเล้งนี่มาพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ตอนนี้แพทพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ทรายทองบีชนะคะ และที่อยู่ข้างๆแพทนี้ก็คือพี่ออยและก็พี่ฟิล์มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมคะแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ออยกับพี่ฟิล์มก็จะพาแพทไปเที่ยวทั่วเกาะสุกรเลยด้วย
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปเที่ยวกันนะคะ มาทำความรู้จักรีสอร์ทแห่งนี้กันก่อนโอ้สวยจังเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ห้องสวีทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นห้องสวีทค่ะ
อืมใหญ่มาก
แนะนำให้มาสองคนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นครอบครัวก็สามารถที่จะเสริมเตียงได้ค่ะ ห้องนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ รวมอาหารเช้าบนชายหาดแล้วนะคะ
อาหารเช้าบนหาดนี้เป็นยังไงอะคะ
ก็จะเป็นอาหารเช้าที่เสิร์ฟให้ลูกค้าบนชายหาดเลยค่ะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์ขนมพื้นเมือง หรือว่าขนมของชาวบ้านท้องถิ่นที่นี่นะคะ แล้วก็ข้าวต้มชากาแฟค่ะ
โอ้โห คือได้บรรยากาศเลยนะคะแบบว่าเรามาชายหาดเราต้องได้
ได้ ค่ะ
กินข้าวเช้าบนหาดโอ้โหสุดยอดไปเลย
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นห้องสวีทแต่ว่าจริงๆมีห้องอีกหลายแบบนะมี
ค่ะ
ใช่
ลักษณะเป็นยังไงบ้าง
อาของผมจะมีทั้งหมด หก ห้องครับ แยกย่อยเป็นห้อง superior ทั้งหมด สี่ ห้อง ห้อง superior เนี่ยจะเป็นห้องที่มีเตียง หก ฟุต หนึ่ง เตียง เหมาะกับครอบครัวที่มากัน สอง หรือ สาม ท่าน กับถ้าพาตัวเล็กมาจะแนะนำเป็นห้อง superior ราคาจะอยู่ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมอาหารเช้าสำหรับ สอง คน หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากเสริมเตียงให้เด็กๆเพิ่มเนี่ยจะอยู่ที่เตียงละ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมอาหารเช้าครับ ในส่วนของห้อง Family จะเป็นเตียง ห้า ฟุต หนึ่ง เตียง แล้วก็เตียง สาม ฟุต สอง เตียง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมอาหารเช้าแล้วสำหรับ สี่ คนเลยอ่า
แต่ว่าไม่ใช่มีแค่รีสอร์ทห้องพักน่ารักน่ารักแบบนี้เท่านั้นนะคะ ที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่ามีกิจกรรมด้วยเป็นกิจกรรมอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะด้านหลังของรีสอร์ทเราอะนะคะก็จะมีสตูดิโอเล็กๆค่ะที่อ้อยแล้วก็ฟิล์มทำร่วมกับเด็กๆเยาวชนที่นี่ค่ะชื่อสตูดิโอว่าอยู่ทะเลสตูดิโอค่ะซึ่งพวกเราจะพาเยาวชนที่นี่นะคะไปเก็บขยะทะเลเก็บพวกไม้ลอยหรือว่าไม้เรือปลดระวางนะคะมาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานศิลปะค่ะเป็นงาน craft ของเด็กๆเลยค่ะเก็บของแล้วหรือว่าพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวเนาะ
อืม ได้เลยค่ะพร้อมมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็พาน้องแพทมาที่สตูดิโอของเราแล้วนะคะสตูดิโออยู่ทะเลค่ะตอนนี้น้องๆก็กำลังทำงานอยู่เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โหขมักเขม้นกันใหญ่เลย
ตอนนี้น้องๆก็กำลังเอาวัสดุจากทะเลนะคะหรือว่าขยะทะเลค่ะมาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานศิลปะค่ะตอนนี้ก็กำลังทำบางคนก็ทำเป็นปลาบางคนก็ทำเป็นบ้านค่ะออยก็จะพยายามสอนเอ่อความรู้ทางศิลปะให้เขาออกแบบหรือว่าเรื่องของสีหรือว่าองค์ประกอบอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เขาอ่ะได้สร้างงานเพราะว่าพี่ออยก็เป็นศิลปินอยู่แล้วนะคะแล้วทีเนี้ยพอเราลงมาทำธุรกิจที่นี่ก็มาเจอกับเด็กๆอะค่ะก็เลยเก็ตไอเดียว่าโอเคเราอยากจะสอนศิลปะให้ตัวน้องเขาเพื่อให้น้องเขาเนี่ยทำผลงานขึ้นมาเพื่อให้น้องๆเขามีรายได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะเด็กๆที่เนี่ยค่ะเขาก็จะได้รู้สึกว่าเขาภาคภูมิใจในตัวเขาที่สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วสามารถขายออกสู่ตลาดได้บางบางชิ้นงานนะคะออกไปสู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องๆเขาก็จะคิดเองจากจากสิ่งที่เขาเห็นนะคะ
อืม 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 ขอ อนุญาตเอ่อมีส่วนร่วมกับผลงานชิ้นนี้สักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลย
โอ้โหผลงานสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยเราสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางไหนบ้างคะพี่ออย
ค่ะ สั่งซื้อได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ search เข้าไปได้เลยค่ะอยู่ทะเลสตูดิโอแล้วก็ตอนนี้ออยมีหน้าร้านนะคะอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะโครงการบ้านข้างวัดนะคะแล้วก็ตอนนี้ของเรามีวางขายที่ไอคอนสยามแล้วค่ะแล้วก็ถนนคนเดินภูเก็ตนะคะค่ะ
อืม อืมมีช่องทางเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้หิวกันหรือยังคะ
หิวแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ออยจะพาไปร้านอาหารที่วิวดีแล้วก็ไปดู sunset กันนะคะ
โอ้ค่ะชมวิวพระอาทิตย์ตกกันด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
พร้อมมากเลยค่ะไปเลยค่ะ
สบายเลยใช่ไหม
ค่ะ
หิวอาหารเช้าแล้วยัง
หิวตลอดเวลา
ได้ โอเคได้งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปทานอาหารเช้าริมชายหาดกัน
ค่ะอ๋อ
อ่า
ตรงนี้เนี่ยมีชื่อว่าอ่าวโละใหญ่ค่ะคำว่าโละเนี่ยแปลว่าอ่าวเนาะเป็นอ่าวที่ใหญ่ที่สุดในเกาะสุกรแล้วนะคะซึ่งถ้าเรากวาดสายตาดูไปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าใหญ่จริงๆนะคะเราสามารถมองไปได้สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะที่นี่เนี่ยหลายคนเขาก็จะมาเล่นน้ำนะคะมาถ่ายรูปกันแต่ว่าอย่างที่บอกไว้นะคะว่าไฮไลท์ที่สำคัญเด็ดที่สุดของที่นี่ก็คือการมาชมพระอาทิตย์ตกน้ำค่ะและถ้ามองไปไกลๆตรงนู้นนะคะเราจะเห็นว่ามีเกาะตั้งอยู่ค่ะมีอยู่สองเกาะนะคะชื่อว่าเกาะเราเลี้ยงพี่กับเกาะเราเลี้ยงน้องค่ะจะเกิดปรากฏการณ์ที่น่ามหัศจรรย์มากเพราะว่าพระอาทิตย์ของเราเนี่ยจะตกลงระหว่างช่องตรงกลางดังนั้นนะคะถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวเกาะสุกรในช่วงเดือนเมษาเนี่ยอย่าลืมเลยนะคะจะต้องมาที่จุดนี้ค่ะ หลังจากชมวิวพระอาทิตย์ตกจนอิ่มใจแล้วนะคะตอนนี้ขอเวลามาอิ่มท้องกันบ้างค่ะแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านแล้วครับร้านชื่ออะไรคะพี่ปิง
ร้านชื่อว่าอันดามันบีชรีสอร์ทครับที่นี่จะมีทั้งที่พักแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยอ่าวันนี้จะมีสี่เมนู
ค่ะ อืม ค่ะ
signature แนะนำ
มาทะเลก็ต้องเป็นอาหารทะเลอยู่แล้วนะคะมีอะไรบ้างคะวันนี้
ใช่ ใช่ อ่าวันนี้จะเป็นสามเมนูที่เป็นของคาวจะมีเป็นยำปลาหมึกหอมนะครับจะเป็นหมึกหอมสดๆที่ขึ้นที่นี่เลยแล้วก็จะมีเป็นกุ้งแชบ๊วยที่เนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องกุ้งแชบ๊วยครับเพราะว่าจะอยู่ใกล้กับปากแม่น้ำอ่าวันนี้จะเป็นเมนูกุ้งอบเกลือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งจะเป็นต้มยำทะเลครับตัวนี้จะมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกแล้วก็มีทั้งปลาจะเป็นปลาสดๆที่เข้าวันต่อวันเลยอยากแนะนำให้ลองได้ทานครับวันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้อ่าจะเป็นของหวานจะเป็นสับปะรดทอดจะหาทานได้แค่ที่นี่ที่เดียวอ่า
อืม
จะเป็นสับปะรดหวานๆชุบแป้งทอดแล้วก็กินกับอ่าน้ำผึ้งอร่อยมากครับยังไงเดี๋ยวลองทานได้เลยอ่า
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวขอริมรสอาหารทะเลก่อนนะคะ
ได้ กุ้งแชบ๊วยก่อนเล
อ่าค่ะ
ยอ่า
โอ
ลองกุ้งสดๆดูก่อน
้ อืม อืม อื้อหือเหมือนกินทะเลเลยค่ะ
<laughs>
คือมันเป็นแบบ กลิ่นและรสชาติของทะเลอ่ะ มีบางดีกว่าต้ม่ยำ
ใช อันนี้จะเป็นเมนูต้มยำต้มยำทะเล
ค่ะวันนี้มีปลาใช้ปลาอะไรอะค่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้จะเป็นปลาเก๋าครับ
อือหือเนื้อดีมาก
<laughs> ใช
หนึบและแน่นค่ะ
่ ใช่ครับ
พอดีมากเลยค่ะอร่อยค่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวเราขอลองชิมอันนี้ด้วยนะคะสับปะรดทอด
ใช่ ใช่ ของหวาน
แพทเพิ่งเคยได้ยินมาไม่เคยได้ยินเลยนะ
อ่า
อืมกินเพลินมากๆค่ะ
ใช
<laughs> กินแล้วหยุดไม่ได้
่ <laughs>
เป็นสับปะรดเบรกแตกนะคะ
ใช่ เป็นไงบ้างครับอาหารทะเลวันนี้
อร่อยค่ะ
โอเคอิ่มแล้วยัง
ก็อยากจะอิ่มแต่ว่าได้ข่าวว่าต้องเหลือท้องเอาไว้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่วันนี้เราจบมื้อคาวกันไปแล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่ของหวานวันนี้มีร้านโรตีที่ผมอยากเอาพี่แพทมาแนะนำลองทานดูวันนี้เป็นโรตีขึ้นชื่อของที่นี่เลยมีหลายๆเมนูเลยครับที่นี่ที่อยากให้ลองมาชิมเป็นเมนู
ค่ะ
recommend เลย
เมนูที่สั่งไปเมื่อกี้ทั้งหมด อยู่นี่แล้วค่ะโอ้โหอลังการมาก เรียงกันเป็นแถวเลยนะคะอยู่ตรงหน้า
ใช่อันนี้เป็นเมนูโรตีกรอบครับอ่าแล้วก็ถัดไปทางซ้ายมือจะเป็นโรตีระเบิดตัวนี้จะหน้าตาเหมือนน้องเหมือนปลาหมึก
เหมือนปลาหมึกเลย
ไส้ข้างในเขาจะเป็น เนยตัดออกมาข้างในจะเป็นเนยทะลักออกมาเลยเดี๋ยวลองชิมดูหอมมากตัวนี้ถัดมาจะเป็นโรตีบัวลอยครับอ่าเดี๋ยวจะเป็นเม็ดเล็กๆเราลองชิมดูอันนี้ตัวนี้
อืม มาก ค่ะอันนี้ โอ้ อืม ค่ะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นเริ่มที่นี่เลยดีกว่า
แนะนำเลย
เพราะว่าอันนี้เป็น signature นะคะ
ใช่ใช
แล้วคือใหญ่มาก
่ ใช่ต้องลองกัด
อืม
อ่า
อืม บางมากเลยค่ะ อันนี้คือความแบบ ultra thin <laughs> ultra thin
เหมือนกระดาษ เอสี่ อ่า เหมือนเรากินกระดาษ ใช่
อืม
อ่า
อืม กรอบมากเอา
ต่อไปแนะนำเป็นโรตีบัวลอยครับมันคือแป้งโรตีที่เราซอยเป็นเล็กๆแต่รสชาติเขาจะเหมือนครัวซองเวลาเราทานครัวซองอ่าลองทานดู
ค่ะ อ๋อ
กรอบไหม
อืม
อืม
อืมข้างในมันหนึบหนึบนะคะ
ใช่อารมณ์แบบเรากินครัวซองหอมๆบัวลอยอย่างเงี้ย
เหมือนบัวลอย อืม อืม อ่า มาถึงน้องหมึกน้อยของเรา
อ่า ใช่ตัวนี้จะเป็นโรตีระเบิดแนะนำวิธีการทานเอาช้อนกับส้อมเนี่ย
ค่ะ
สามารถปักแล้วก็แหวกตรงกลางเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะมี
อ๋อเหมือนแบบลาวาไหลออกมา
ใช่จะมีลาวาไหลออกมาลองดู
อ๋อ หืมไหลติงๆเลยนะคะ อืม อันนี้โรตีใส่เด็กอ้วนจริงๆ
ใช่
ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ ฉ่ำเนยเลยอืม
ช้ำเนยมากตัวนี้
เอาละค่ะ เดี๋ยวจัดการทั้งหมดนี้นะคะ ต่อให้เราอิ่มขนาดไหนเราก็ต้อง
เราเว้นท้องไว้สำหรับของหวานได้เสมอโอเค
ใช่ค่ะ <laughs>
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศตอนเช้าพี่แพท
สวยค่ะ สดชื่นมาก เออ
สบายเลยใช่ไหม
ค่ะ
หิวอาหารเช้าแล้วยัง
ได้เลยค่ะตอนนี้หิวตลอดเวลา
โอเค ได้ โอเคได้งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปทานอาหารเช้าริมชายหาดกัน
ค่ะอ๋อ
อ่า
โอ้ มีเยอะแยะเลย มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อ่าวันนี้เป็นคนใต้จริงๆต้องทานขนมจีนตอนเช้า
อืม
อ่าแต่ที่นี่จะพิเศษกว่าที่นี่จะมีเป็นเส้นหมี่แล้วก็เส้นขนมจีนให้เราเลือกแล้วก็จะเป็นน้ำยากะทิปลา แล้วก็จะเป็นพวกขนมพื้นบ้านคงความเป็นวิถีของคนเกาะเอาไว้อ่าให้ได้ลองทานจะมีข้าวเหนียวหน้าสังขยาแล้วก็ข้าวเหนียวย่างแล้วก็มีจะโก้ยอ่า
อืม อ๋อ จักโก้ย
ที่นี่ ใช่
ไอตัวนี้แถวบ้านเราเรียกปาต้องโก
จริงๆถ้า ปาต้องโกชื่อจริงๆของเขาจะชื่อว่าจะโก้ยครับเดี๋ยวต้องลองทานเพราะว่ารสชาติมันจะเป็นรสชาติเฉพาะถิ่นจริงๆ
นี่เป็นโซนขนมจีนก่อนนะคะ
ได้เลยลองก่อนเลย
เข้มข้นมากเครื่องแกง แต่ปกติจะไม่ค่อยคุ้นว่าจะจะเป็นเส้นหมี่นะคะเพราะว่ามักจะคุ้นกับขนมจีนมากกว่าที่นี่มีเส้นหมี่ด้วย
ใช่ส่วนใหญ่
ค่ะนี่คือหน้าตาแบบคุ้นชินมาก
อ่า ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
จากกล้วยครับ
จากโก้ย
อ่า
อืม อืมแต่ว่ารสชาติไม่ต่างจากปลาท่องโกเลย
ใช่จริงๆจริงๆมันต่างกันแค่ชื่อ
<laughs> นอกจากรูปร่าง รสชาติก็เหมือน แล้วเนี่ยค่ะชื่ออะไรนะ
คนที่นี่จะเรียกขนมหูยาน
หูยานหูยานอย่างนี้
อ่าใช่ขนมหูยานนี่แหละ
อ๋อ
อ่า
อ่าน่ะ
อ่า
อืมอร่อยนะ
อ่ามันจะหวานหวาน
หวานค่ะหนึบหนึบ
ใช่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกัน
ค่ะก็เติมพลังกันให้เต็มท้องค่ะจะได้มีแรงไปลุย
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมพาพี่แพทมาดูอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเกาะสุกรนะครับที่นี่จะเป็นสวนแตงโมกลางทะเลที่เนี่ยมันจะมีความพิเศษเรื่องแตงโมที่ปลูกอยู่บนดินริมชายหาด มันจะมีความหวานมากกว่าปกติถ้าเทียบแล้วกับแตงโมที่ปลูกบนชายฝั่งแตงโมของที่นี่จะเป็นสินค้า จี ไอ เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดตรังเลยแล้วก็แตงโมเกาะสุกรเนี่ยโด่งดังใช้คำว่าโด่งดังระดับประเทศได้เลย
อืม คือนึกภาพไม่ออกเลยเนอะมาทะเลแล้วก็เจอแตงโมโอ้โหแล้วนี่อยู่อยู่ตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ ตรงนี้ตรงกับฤดูแตงโมพอดี
โอเคขอนี้ขอชิมได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเราผ่าไปผ่าชิมกัน
อยากรู้ว่ามันจะแบบ อร่อยขนาดไหนเนอะ
โอเค
สวยงามนะคะเป็นรูปหัวใจค่ะออกมาเรียบร้อยสี
<laughs> สีแดงน่าทานอืม
ใช่ค่ะสีสวยแล้วก็กลิ่นหอมมาก
ใช่
เห็นบอกมีสีแดงสีเหลืองสีส้ม่
ใช ตัวนี้จะเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองวันนี้เราเอามาให้ชมก่อนตัวเปลือกเขาจะมีสีต่างกันตัวตัวสีแดงเขาสีเขาจะเข้มกว่าอ่าลองพี่แพทลองดูอ่าเห็นไหมสีความต่างความต่างของเขาอ่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่าชัดเจน อืมสังเกตได้ง่ายๆจากสีเปลือกเลย
ใช่จากสีเปลือก
ลองชิมหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผ่า
อยากรู้ว่าเนี่ยรสชาติสองอย่างนี้
ได้
ทั้งสองสีจะต่างกันไหมคะ
ได้เดี๋ยวผมผ่าให้ชิม
นี่ขอบคุณค่ะ
อ่า
อืม หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
อืม
อืมแล้วเนื้อเขาเป็นเนื้อใสๆจริงๆด้วย
ใช่ที่นี่จะเป็นเนื้อทรายครับ
อืม
เดี๋ยวลองสีเหลืองกันต่อ
นี่ สีสวยมากเลยอ่ะมันเป็นสีเหลืองแบบ เหลืองจัดมาก
ใช่ เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันดู
อืม อันนี้รสชาติเขาจะเหมือนบางเบากว่านิดนึงแต่อันนี้ขึ้นมาคือหวานเลยใช่ใช่
ใช่ ใช่แต่มันยังมีคงความหวานด้วยนะ ใช่
เหมือนมันนวลมันนวลนวลกว่า
ใช่มันจะนวลนวลกว่า ที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ปูม้าและก็การแปรรูปอาหารทะเลอีกอย่างหนึ่งคือเป็นธนาคารปูม้าใช่ตอนนี้เป็นแม่พันธุ์
Next generation
ใช่
ของ
อันนี้จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมจะพาพี่แพทมาชม ที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ปูม้าและก็การแปรรูปอาหารทะเล
ค่ะ
อ่าที่นี่จะชื่อว่าเก้าเก้าพอเพียง คือที่เนี่ยมันมันจะมีมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นธนาคารปูม้า
อืม
แล้วก็ปูที่ขึ้นมาถ้าเป็นปูเป็นที่เป็นไข่นอกกระดองครับ
อืม
ที่เขาปฏิสนธิแล้วเขาก็จะมีการคัดแยกเพื่อที่จะ
อืม
นำตัวลูกพันธุ์ปูเนี่ยไปอนุบาลต่อเพื่อที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพื่อเป็นธนาคารปู
อ๋อ ซึ่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่อยู่ตรงนี้ข้างหลังเราเดี๋ยวเราจะไปชมกันอ่างั้นเดี๋ยวไปกัน
อ๋อ โอเค ไปค่ะ
อันนี้จะเป็นกระบวนการการคัดปูแล้วก็จุดรับซื้อปู
ขั้นต้นก็คือว่าเวลาชาวประมงมาส่งปูอะค่ะ เราก็ต้องคัดแยกไซส์ตามขนาด
อืม
ก็คือจะมีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์จัมโบ้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ก็คือแยกตามไซส์แล้วก็ปูมันจะไม่เหมือนกันอ่าอันนี้เขาเรียกปูแดง ปูลายแดงลายลายแดงอะค่ะปูลายแดงนี่คือเราจะแยกต่างหากเพื่อที่จะส่งต่อให้ผู้ที่แกะเนื้อปูแดงอีกที่หนึ่งแต่ว่าของที่นี่จะเป็นปูม้าล้วนๆค่ะ
อืม
ค่ะ นี่นะคะ นี่ไซส์เล็ก นี่ไซส์กลาง อันนู้นไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่
ใช่นี่ไซส์ใหญ่อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นปูไข่นอก
อ๋อ นี่
สีส้มคือยังไม่ผ่านการปฏิสนธิสีดำจะผ่านการปฏิสนธิแล้ว
อ๋อค่ะ
อ่า ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นปูเป็นแล้วจะเป็นกระดองสีดำแบบเนี้ยเราจะเอาไข่เพื่อไปอนุบาลต่อเพื่อให้เขาเขาสามารถฟักตัวต่อได้
อืม อ๋อ ค่ะ
อ่า จุดนี้จะเป็นจุดที่สำหรับอนุบาล ธนาคารปูม้าวันนี้จะมีอยู่หนึ่งถังตรงนี้จะใช้เป็นปูม้าที่ยังเป็นอยู่นำมาใส่ในถังแล้วก็จะให้เขาสามารถสลัดไข่ได้เองตามธรรมชาติแล้วก็หลังจากที่เขาสลัดไข่เสร็จเนี่ยเราก็จะสามารถแยกตัวที่เป็นแม่พันธุ์เพื่อเอาไปแปรรูปต่อหรือว่าเอาไป
อืม
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก็ได้เหมือนกันทีนี้ระยะฟักตัวของไข่เนี่ยจะมีระยะห่วงเวลาของมันอยู่แล้วก็
อืม
ถึงวันที่สามารถนำไปปล่อยได้เขาก็จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
อันนี้ตัวนี้ยังเป็นๆอยู่
ใช่
แล้วดูนะคะ นี่คืออนาคตของลูกปูจำนวนเท่าไหร่เป็นหมื่น เป็นหลักหมื่นตัวเลยไหม
ถ้าตรงนี้ยังเป็นล้านตัวเลยครับ
โอ้จริงเหรอคะ
ใช่เป็นล้านตัวเลยแต่ว่าโอกาสรอดเขาเนี่ยอาจจะเหลือถึงเราแค่ประมาณสักสองสามหมื่นตัวก็ถือว่าเก่งแล้วอ่า
อ๋อค่ะ นี่เป็นแม่พันธุ์นะ
ใช่ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์
next generation
ใช่
ของน้องปูม้า
ปูม้ารุ่นถัดไปที่จะให้เราได้กินกัน <laughs> นอกจากที่เราไปดูธนาคารปูม้ากันแล้วเมื่อกี้แล้วก็ที่นี่ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ในการแปรรูปวัตถุดิบอาหารทะเลด้วย
อืม
วันนี้จะมีผลิตภัณฑ์หลายๆแบบเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ทางพี่โบเป็นคนแนะนำให้กับทางพี่แพทนะครับ
ก็ผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่นะคะ ก็เริ่มต้นจากขนมผูกรักไส้ปูม้าก่อนนะคะ
อืม ขนมผูกรักไส้ปูม้านะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะปกติปูม้าเนี่ยเราเขาไม่ได้ทำแบบขนม แต่ว่าทางทางเราก็คิดค้นสูตรเพื่อที่จะให้ได้เป็นขนมทานเล่นค่ะ
โอ้
ลองชิมดู
นี่มันมีความผูกรักจริงๆนะ เหมือนมีความบิดๆเหมือนลูกอมเหมือนลูกกวาด
ใช่ค่ะ
อืมไส้ปูม้าอืม แต่ว่า
ก็มันมันจะมีส่วนผสมของอ่าพริกไทยตรังค่ะ เป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดตรังอยู่ด้วยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยเด็กจะเข้าไม่ค่อยถึง
ค่ะ
อ่าก็เลยคิดสูตรเฉพาะแบบเด็กๆ แล้วก็ อ่าให้ให้เกิดความอ่าน่าทานค่ะ ก็เลยเป็นชีสบอลปูม้า
ค่ะ
แล้วก็อ่าสติ๊กปูม้าค่ะ
โอ้ ค่ะนี่นะคะนี่คือชีสบอล ปูม้าน่ารักมากเลยค่ะ มีชีสแต่ว่าเนื้อปูม้าก็แน่นนะคะ
เนื้อปูม้าแน่นค่ะ
นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นสติ๊กค่ะเป็นแท่งๆ เหมือนเนื้อปูอัดแท่งเลยค่ะเนื้อ
ใช่ค่ะ
เนื้อยังล้นออกมาเลยนะคะเด็กชอบผู้ใหญ่ก็กินได้นะคะผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นจ้อปูแล้วก็เป็นเราเรียกว่าจ้อปูม้าไอติมค่ะ เพราะว่าเราใส่ก้ามปูเข้าไปเหมือนที่จับเป็นเหมือนไอติม
อืม
เราก็เลยตั้งชื่อเป็นจ้อปูม้าไอติม
ค่ะ
อันนี้เป็นทอดมันค่ะ ทอดมันปูม้าก็คือเราจะใส่เครื่องแกงลงไป
ค่ะ
ผสมกับเนื้อปลานะคะ
อืมแล้วช่องทางการติดต่อนี่คือเราซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
มีเพจนะคะ เป็นคลังเลเกาะสุกรค่ะ เข้าไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ได้ในเพจค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะมาเที่ยวครั้งนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะได้ทำกิจกรรมเยอะแยะหลากหลายมากด้วยได้กินของอร่อยนะคะแล้วก็วิวก็สวยมากค่ะและที่สำคัญคือที่พักดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นอนสบายมาก <laughs> แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาเที่ยวที่เกาะสุกรแล้วก็มาพักที่พักนี้เนี่ยมีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างคะ
เอ่อถ้าเกิดว่าใครอยากตามรอยพี่แพทมาเที่ยวที่เกาะสุกรนะครับสามารถ ติดต่อแฟนเพจทรายทองบีชรีสอร์ทเกาะสุกรได้ครับหรือว่า ติดต่อเบอร์โทรผมโดยตรงได้เลย
อืม
ศูนย์เก้าหก ห้าแปดห้า หกแปดหนึ่งหนึ่งครับได้ทั้งที่พักแล้วก็กิจกรรมดีๆถ้าใครอยากมาที่นี่ผมมีกิจกรรมแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะมาแบบพี่แพทได้เลย
อืม รับรอง สุดยอดประทับใจมากนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฟิล์มกับพี่ออยมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ที่ทำให้รู้สึกประทับใจจริงๆค่ะบนเกาะสุกรแห่งนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะคนไหนที่อยากจะมาเก็บเกี่ยวความประทับใจแบบนี้ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเกาะสุกรกันเยอะๆค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ซึ่งทริปในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่จัดขึ้นโดยโครงการเสียงจากทะเล Sea and Sound โดยการเปลี่ยนเสียงของท้องทะเลให้เป็นแรงบันดาลใจสู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเศรษฐกิจฐานรากเพื่อให้เกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดตรังด้วยค่ะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับบริษัท ทริปเปิล เจ Communication จำกัด จัดโครงการเสียงจากทะเล Sea and Sound เทศกาลดนตรีรักทะเลที่นำดนตรี ศิลปะ วัฒนธรรม และพลังชุมชนมาผสานกัน เพื่อสร้างความตระหนักรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน โครงการนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขับเคลื่อนโดยทีมงานเครือข่ายนักสร้างสรรค์ท้องถิ่นจังหวัดตรัง ซึ่งมุ่งเน้นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการเปลี่ยนเสียงของท้องทะเล ให้เป็นแรงบันดาลใจสู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเศรษฐกิจฐานราก
โครงการเสียงจากทะเล Sea and Sound นะคะ เกิดจากความตั้งใจค่ะ ที่จะใช้พลังของศิลปะ ดนตรีและสื่อสร้างสรรค์ เพื่อสื่อสารถึงเรื่องราวของทะเลตรัง พะยูนและวิถีชีวิตของชาวชุมชนชายฝั่ง ให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลัง โดยเน้นการสร้างคุณค่าจากอัตลักษณ์ท้องถิ่น และเชื่อมโยงสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดตรังอย่างยั่งยืนค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และเกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของคนในพื้นที่ จังหวัดตรังรวมถึงภาคส่วนต่างๆนะคะ
ขอบคุณที่ ได้ให้ความสำคัญ ทั้งในเรื่องของทะเล และศิลปะ สิ่งที่สะท้อน ถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ ทรัพยากรทางธรรมชาติ โดยเฉพาะทะเลที่ สวยงามของ อันดามันเรา ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ในเรื่องของการอนุรักษ์ ธรรมชาติ ในเรื่องของการดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรม แต่เราคนตรัง ทำอย่างไร ที่จะทำให้ตรังดังกว่าเดิม สร้างแรงบันดาลใจ และนำมาซึ่งผลดีต่อชาวตรังและผู้มาเยือน ทุกคน ขอบคุณมากครับ
ภายในงานเสียงจากทะเล Sea and Sound มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย อาทิ งานเสวนา เทศกาลดนตรีริมทะเล โดยมีไฮไลท์ที่การเปิดตัว สาม เพลงรัก สาม มุมมอง ที่ถ่ายทอดโดยศิลปินหัวใจนักอนุรักษ์ที่มีชื่อเสียง ร่วมกับศิลปินท้องถิ่น นิทรรศการภาพถ่ายและงานศิลปะจากขยะทะเล กิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างสรรค์ที่เชื่อมโยงชุมชนกับนักท่องเที่ยว มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าของดังเมืองตรังกว่า สี่สิบ ร้าน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่หยั่งรากมาจากวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างแท้จริง โดยงานนี้เกิดขึ้นได้ เพราะความร่วมมือของคนในพื้นที่จังหวัดตรัง รวมถึงทุกภาคส่วนที่จับมือร่วมกัน เพราะเชื่อว่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน สามารถเดินไปพร้อมกันได้
The destination.